สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะเข้ามาเรียนสู่ออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 นะคะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียน เรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นถั่วลันเตาค่ะเด็กๆ ถั่วลันเตานะคะ หรือ green peas green peas ถั่วลันเตาค่ะเด็กๆเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ คุณแม่ผัดกับน้ำมัน หอยนะคะ อร่อยมาก ถ้ากินแล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อไปนะคะ mushroom mushroom หรือเห็ดค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ อร่อยเช่นกันเลยค่ะ mushroom เห็ดค่ะ green peas ถั่วลันเตา ต่อไปนะคะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งเป็น สีเขียวนะคะ ดูนะคะภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร asparagus asparagus นะคะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ต่อมานะคะ ข้างๆกันเป็นผลสีแดงๆ อะไรเอ่ย ค่ะ พริกหยวกค่ะ พริกหยวกนะคะ หรือ bell pepper bell pepper ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อไป ผักกาดขาว เด็กๆเคยทานไหมคะ ผักกาดขาว คุณแม่ชอบไปต้มจืดนะคะ ต้มจืดให้เด็กๆทาน หรือทานคู่กับน้ำพริกก็อร่อยเช่นกันค่ะ ผักกาดขาว ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร Chinese cabbage Chinese cabbage ผักกาดขาว ต่อมานะคะ หอมหัวแดง หอมหัวแดงนะคะ ก็จะเป็นผลสีแดงๆ ออกสีม่วงๆหน่อยๆ ตัวนี้จะมีประโยชน์นะคะ ไว้ทำอาหารใส่ลาบนะคะ หรือเวลาเด็กๆไม่สบาย เราก็เอาไว้บนหัวนอนนะคะ ไว้บนหัวนอนกินของหัวหอมนะคะ ก็ทำให้เราหายใจสะดวกได้ค่ะ หอมหัวแดง ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร Red onion red onion ต่อไปนะคะ ดอกกระเจียว ยิ้มน่ารักเลย ดอกกระเจียว หรือ Siamese flower Siamese flower อีกครั้งนะคะ Siamese flower ดอกกระเจียวค่ะ ต่อไปนะคะ หอมหัวใหญ่ พูดตามคุณแจนะคะ หอมหัวใหญ่ onion onion หอมหัวใหญ่ค่ะ ต่อไปนะคะกะหล่ำปี กะหล่ำปีหัวสีเขียวนะคะกะหล่ำปีหรือพูดว่า cabbage cabbage กะหล่ำปี ต่อไป มะเขือยาว มะเขือยาวพูดว่าอย่างไรคะ eggplant eggplant นะคะมะเขือยาว ต่อไปค่ะพริก พริก chili chili พริกมีรสชาติอย่างไรคะเผ็ดค่ะ อร่อยเผ็ดนะคะเด็กๆที่ชอบทานเผ็ดนะคะก็ทานได้นะคะ chili พริก ต่อมาข้างๆกันนะคะ beetroot beetroot บางทีอ่านออกเสียงนะคะอ่านใหม่นะคะ beetroot พูดได้ไหมคะเด็กๆ beetroot หัวผักกาดแดง หัวผักกาดแดง ต่อไปนะคะบวบ เด็กๆเคยทานบวบไหมคะบวบจะเป็นฝักยาวนะคะเอาไว้ผัดใส่ไข่นะคะอร่อยค่ะ zucchini zucchini บวบค่ะ ดูภาพข้างๆกันนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ หัวไชเท้า สีขาว หัวไชเท้า radish radish หัวไชเท้าค่ะ ต่อไปนะคะต้นหอม ต้นหอม spring onion spring onion ต้นหอม ต่อไป ข้าวโพดเห็นไหมคะข้าวโพดฝักสีเหลืองเด็กๆชอบทานข้าวโพดต้มนะคะ corn corn ข้าวโพด ต่อไปค่ะแตงกวา แตงกวาหรือ cucumber cucumber แตงกวา ผักอะไรคะสีส้มน่าทาน แครอท แครอท เด็กๆรู้จักกันนะคะเป็นอาหารของใครคะ อาหารของกระต่าย กระต่ายชอบทานนะคะแครอท ต่อไปนะคะผลสีแดงๆอะไรคะ tomato tomato มะเขือเทศ tomato มะเขือเทศต่อไปนะคะข้างๆกันอะไรคะ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง potato potato อีกครั้งนะคะ potato มันฝรั่งค่ะ ผักต่อมานะคะ broccoli broccoli ผักสีเขียว จะเป็น หัว หยักๆนะคะ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่หมูก็อร่อยนะคะ broccoli broccoli ค่ะ ถัดมานะคะ กระเทียม กระเทียมนะคะ อะไรคะ garlic garlic กระเทียม กระเทียมนะคะ เป็นสีขาว จะมีกลิ่นฉุนๆนะคะ เด็กๆกลิ่นฉุน ไม่ค่อยหอมค่ะ garlic garlic เด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าผักชนิดต่างๆนะคะ มีคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วก็ผักอะไรที่น่ากินหรือเด็กๆชอบนะคะ เราก็จะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ วันนี้ผักมีประโยชน์มากมายหลายประโยชน์นะคะ มีอะไรบ้างคะที่ผ่านมา มีมะเขือเทศ มีกะหล่ำปี มีแตงกวา มีแครอทนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ด้วยวันนี้นะคะคุณครูแจงฝากให้เด็กๆนะคะ กลับ ไปดูนะคะ ทบทวนบทเรียนเรื่องผักนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูแจงไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ